ขยับไปดูเรื่องราวของพี่อ๋อมสกาวใจนะคะคุณผู้ชมที่ล่าสุดก็ได้เตรียมรวบรวมหลักฐานฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดที่ตามด่าเพิ่มค่ะซึ่งเธอก็ยืนยันเลยนะคะว่าจะขอเรียกค่าเสียหายเป็นเงินหลักล้านค่ะ แม้ก่อนหน้านี้ทางด้านของนักแสดงสาวอ๋อมสกาวใจจะได้ดำเนินการฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดที่เข้ามาข่มขู่และต่อว่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายเพื่อเป็นตัวอย่างไปแล้วนะคะแต่ดูเหมือนว่าก็ยังมีเกรียนคีย์บอร์ดบางคนที่ไม่เกรงกลัวแล้วก็ยังเข้ามาต่อว่าอย่างหนักค่ะถึงขั้นด่าไปถึงครอบครัวบุพการีแล้วก็ลูกชายนะคะล่าสุดพี่อ๋อมสกาวใจก็เลยออกมาประกาศผ่านสื่อว่าตอนนี้ได้แคปข้อความที่เข้ามาต่อว่าเอาไว้แล้วและได้ส่งให้กับทนายความส่วนตัวเพื่อดำเนินการฟ้องซึ่งเธอก็ยืนยันคำเดิมค่ะว่าคือจะขอรับคำขอโทษเป็นเงินสดหลักล้านเท่านั้นไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
เข้ามาอาจจะเป็นคนที่เขาไม่ เพิ่งมาใหม่หรือเปล่า ไม่ทันเห็นข่าวหรือเปล่าก็มีมาแล้วก็มีมาขอโทษมาอะไรนะก็จากการทุกเคสค่ะที่รู้สึกว่ามันเกินไป ถ้าพูดในเรื่องที่เราพูดในเรื่องที่เราถามและตอบคำถามเราดิใช่ป่ะไม่ใช่เราพูดไปปุ๊บแล้วคุณมาด่าพ่อล่อแม่เราอย่างเงี้ยอันนี้มันเกินไปการขอโทษมันไม่ใช่คุณต้องคิดไตร่ตรองแล้วไง หมายความว่า เขาว่าเราครั้งหนึ่งไม่ใช่ว่าพี่อ๋อมว่าครั้งหนึ่งพี่อ๋อมก็จัดการเขาเลยนะไม่ใช่นะ ต้องซ้ำๆนะอ่ะคนนี้ซ้ำหมอซ้ำซ้ำซ้ำยังไม่จบใช่ไหมอ่ะอันนี้คนนี้เข้าข่าย คิดก่อนเวลาจะพูดว่าใครเวลาเราจะพูดเวลาพี่อ๋อมออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยพี่อ๋อมยังคิดก่อนเลย ว่าเฮ้ยอันนี้มันไปกระทบอะไรกับใครหรือเปล่าก็เป็นหลักล้านอยู่แล้วล่ะค่ะ
รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น
เป็นเงินสดไม่ต้องมาไหว้สวยนะคะเพราะว่าตัวเองไหว้สวยอยู่แล้วได้ก่อนก็มีเรียบกำลังจะเรียบร้อยค่ะก็มีออกหมายจับ
ส่วนวันครบรอบแต่งงาน 7 ปีของพี่อ๋อมสกาวใจกับสามีนะคะเจ้าตัวก็เผยค่ะว่าคุณสามีคุณเออาทิตย์นะคะก็ได้พาไปทานข้าวพร้อมกับซื้อน้ำหอมให้เป็นของขวัญค่ะแต่ของขวัญที่พิเศษที่สุดก็คือสามียังเอาใจใส่นะคะทำให้ทุกวันนี้ครอบครัวอบอุ่นสุดๆเลยละค่ะ